ค่ะวันนี้ค่ะมีการเปิดตัวเป็นแอปพลิเคชันเลย
อุ๊ยห่างมาก
อันนี้เป็นมันยังไงมันเอื้ออะไรบ้างทำอำนวยความสะดวกยังไงบ้าง
ค่ะเอ่อแพลตฟอร์ม AFbrother นะคะ แน่นอนว่าเราเนี่ยจะมาอำนวยความสะดวกให้กับ Influencer ค่ะ แล้วก็ Business Owner ในไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะคะทุกทั้ง Influencer ทั่วโลกแล้วก็ Business Owner ทั่วโลกด้วยค่ะ ที่จะมา matching กัน วันนี้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ ตรงสายมากขึ้นแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
จริงๆมันมันทำให้สะดวกยังไงบ้างคะพอมีแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาอยากถามอินฟลูเอนเซอร์ดีกว่าค่ะมีใครตอบได้ไหมคะว่าพอมีแอปแอปนี้ขึ้นมาแล้วมันเอื้ออะไรทำให้เราสบายขึ้นยังไงบ้าง
มันเลิศค่ะคุณแม่มันจึ้งค่ะ มันทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันง่ายขึ้นทั้งฝั่งของตัวอินฟลูเอนเซอร์เอง
อืม
ลูกค้าเอง ทีม marketing ของแบรนด์ต่างๆเอง หรือว่าผลิตภัณฑ์ product ต่างๆนะคะมันทำให้รู้สึกว่าเรามีตัวกลาง
ใช่
มันน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำงานลดขั้นตอนไปได้เยอะ ก็ทำให้งานเราเร็วขึ้นค่ะ
คือเราไม่ต้องหาลูกค้าเองไงที่นี่เขาแบบเสร็จจบครบมาให้แล้วอะไรแบบนี้เราแค่แบบว่าแสดงว่าเออเนี่ยเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราเป็นแบบนี้แบบนี้ตรงต่อความต้องการของลูกค้าประเภทไหนอะไรไงบ้างมีแยกประเภทให้ด้วยซึ่งมันก็ง่ายต่อการทำงานมาก
ใช่
ค่ะ
ขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่ะฝ้าย
ค่ะก็ก็คือ happy แหละอย่างอย่างที่ทั้งสองคนบอกนะคะก็คือมันสะดวกทั้งสองฝ่ายทั้งในตัวเราเองด้วยแล้วก็ในตัวของลูกค้าด้วยที่เขาจะสามารถ choose ได้ตรงจุดว่าจะเอาคนไหนจะเป็นในสายงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมานั่งปวดหัวจ้างหลายๆต่อ
เออแล้วหลุยนะคะ
ครับผมก็เอ่อเป็นเป็นจุดเชื่อมนะครับระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับทางเอ่อกลุ่มธุรกิจที่ต้องการที่จะใช้อินฟลูเอนเซอร์ครับก็เป็นการสร้าง community ดีๆครับที่เอ่อจะช่วยสกรีนให้ในระดับเบื้องต้นไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือลดขั้นตอนการทำงานและเอ่อความปวดหัวของอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ธุรกิจที่ต้องการจะใช้อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะบิลลี่ค่ะ
ครับผมก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้อินฟลูเอนเซอร์กับ marketer ได้มาเจอกันเรียกว่าเป็นอาวุธที่เสริมให้อินฟลูเอนเซอร์ได้มีอาวุธมากขึ้นในการที่มาเจอกับ marketer ในการที่เขาจะได้มาเลือกลูกค้าเลือกสินค้าที่ตรงกับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
จริงๆในท้องตลาดมันยังมีแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะแบบนี้อีกเยอะไหมคะหรือว่าอันนี้คือตัวแรกเลยบนโลก
เอ่อก็ก็ต้องบอกว่ามีนะคะ แต่ในเรื่องของ global เนี่ยมารีก็ว่ามันก็ยังน้อยอยู่ค่ะ
อืมมันต่างยังไงคะไปเช็คว่าแอปพลิเคชันอื่นมันขาดตรงนี้เราก็เลยมาอุดรอยรั่วเลยไหมคะ
ก็ถ้าถ้าจากทั้งหมดที่ดูอะนะคะมารีว่า AFbrother ของเราคือสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ครบที่สุดค่ะ ง่ายที่สุดด้วยค่ะ
อยากสุดท้ายที่ฝากดีกว่าว่า ถ้าใครอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วสามารถมาลงทะเบียนได้เลย หรือว่าใครเป็นแม่ค้าต้องการหาคนดีๆเก่งๆในการรีวิวมาแอปนี้ค่ะ
ก็อยากฝากอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะคะ หรือคนที่น้องๆทุกคนหรือประชาชนทุกคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะคะ มาสมัคร register กับแพลตฟอร์ม AFbrother ได้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามารีการันตีว่างานของเราเนี่ยมีแน่นอน เพราะว่าเราไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเรา global ทั่วโลกค่ะ และมารีนะคะมีเปิดรับ partner ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเราก็มี partner ที่อยู่ในในมือเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพอสมควร ที่จะหมุนเวียนงานเนี่ยให้กับอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้ว ก็เรียนเชิญเลยค่ะ ทั้ง business owner แล้วก็ influencer หน้าใหม่ หรือว่าทุกๆคนที่เป็น influencer ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆมาก